ข่อยน่ะบ่มีปัญญา
อันนึงมอดแล้ว
บ่มันเป็นหยังคือหมอด
เขามอดให้
บ่ เอาบ่แจ้งหยังมาเลยว่าเขาหมอด
เขาก็ว่ามันติดของเขานั่นล่ะ
ลบแล้วได้ไหมนั้น
ลบ
ลบหมดยัง
หมดแล้วอันปิดพร้อม
ปิดพร้อม
แม่น บ่ได้
เอาเท่าไหร่ 5 แพ็ค 100
ถอน
เอา
เอายายดำ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
เปล่าวะ
เอาอันขายก่อนก็ได้
เอากี่แพ็ค ฮะ
เปล่าวะ บ่ว่าต้องกินของบ่กล้ากิน 10 แพ็ค 10 แพ็คมันเออบ่คู่นึงนี่แม่กูไปหาแพ็คกันนะ เออ ประมาณหาแพ็ค เอาเดี๋ยว เอา
เอาเลยเอาพร้อมแล้วก็บอกเลย
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้ว
ครับผม
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่บ่าว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาวันนี้มา
แนวทางปู่วัดสายป่า
ครับ
ใช่เพราะว่างวดที่แล้วปู่ชี้ ว่าป้ายทะเบียนพี่บ่าวสวยเนาะ
อืม
ท้ายสวยปู่ว่าท้ายสวยมีคนถูกเขาถูกลอตเตอรี่5
ครับ
ใบ 61เนาะ
ครับ
เขาเลยร่วมบุญมา 2,000 จะให้พี่บ่าวไปซื้อหินไปถมถนนทางขึ้นวัดปู่ วันนี้เลยพี่บ่าวเลยโทรไปหาปู่บอกว่าปู่ขอ ชุดพิเศษหน่อยถ้าถูกงวดนี้จะได้ ซื้อหินเยอะๆไปถมทางขึ้นวัดปู่ปู่เลยให้มาชุดพิเศษเลยชุดนี้
ครับ ชุดพิเศษ
ใช่
โอ้เอาได้ชุดพิเศษตัวนี้มาก
ใช่ขอปู่มา
ครับ
ขอเน้นๆเลยวันนี้
ขอเน้นๆ
ปู่วัดสายป่า ก็ มี3 ตัวอยู่หางหนึ่ง2
ครับ
ตัวหางหนึ่งแต่6กับมันมี6ติด6เลยต้องกลับหัวนะครับผม
ครับ
เลยกลับให้ แล้วก็มีเลขชอบของ เลขชอบใส่เข้าไปหางหนึ่ง
เลขชอบของพี่บ่าวนะครับ
ไม่เยอะ ใช่ครับผม
ครับ โอ้แล้วมั่นใจป่ะครับพี่บ่าว
ปู่ก็มั่นใจครับผม ปู่วัดสายป่านะครับผมชุดนี้เป็นชุดพิเศษเลยชุดทำถนนถ้าถูกวันนี้ก็
ครับ ชุดพิเศษ ครับ
FC ก็จะได้ร่วมบุญกันทำถนนซื้อหินไปทำถนน
ครับ
ขึ้นวัดปู่
ชุดพิเศษชุดทำถนน
ใช่ชุดทำถนนขอพิเศษไปเลย
ขึ้นวัด
ทำถนนขึ้นวัดปู่นะครับผม
รุดจักงวดแล้วของปูเนาะ
เขียน
ของปู่หลุดมา
จะใส่เบอร์โทรป่ะน่ะ
ครับ
จะใส่เบอร์โทรป่ะน่ะ
เขียนเนี่ยใส่
3 งวดแล้วก็ งวดที่แล้วปู่ให้ปริศนาก็เข้า61นะครับผม
เขียนเบอร์โทรใส่นะ กันรับแม่นบ่
ถือว่าโชคหมานกันอยู่เนาะพี่บ่าวเนาะ
ใช่ผมมีคนมี FC ถูกนะครับ FC ที่เขาตามปู่วัดสายป่าเขาถูก
ครับ
เขาว่าเขาถูก615ใบโทรมาหาพี่บ่าว
ครับ
แล้วเขาก็ว่า โอนเงินมา ให้พี่บ่าว 2,000 ไว้ซื้อหินว่าไปถมทางขึ้นวัดปู่ พี่บ่าวก็เลยบอกว่าเก็บไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยว งวดนี้แล้วค่อยโทรมา
ครับ
ค่อยโอนมาก็ได้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะจ่ายหมดเขาก็เลยเก็บไว้ 2,000 แล้วเป็นสารตั้งต้นไว้ซื้อหินทำถนนขึ้นวัดปู่นะครับผม
ครับ
FC ที่ถูก61ถูกลอตเตอรี่5ใบ
พี่น้องก็บอกตาม
มีทุนไว้
แนวทางของปู่วัดสายป่าให้แน่ว่าซั่น
ใช่ 3ตัวก็ มี462
462
ใช่แล้วก็ถ้ากลับหัวก็492
ครับ
แล้วก็จะตัดออกมาเป็น2ตัวก็46 62 42 49 92ล่าง40
ครับมักหมุนกับหมุนเอาเนาะ
หมุนเอาเองนะครับผมกลับเอา
ครับ
ตัวกันก็ตัวกันคือตัวชอบ45
ครับ
ตัวที่เน้นก็คือตัวที่วงกลมนะครับผมจะ โชว์ให้ก็ตัวที่เน้นก็462 62 40 45นะครับ
ต่อ
แนวทางของปู่เพิ่นก็มั่นใจคือเก่าแม่นบ่ครับพี่บ่าว
แล้วถ้า มันใจคือเก่าเพราะว่ามันได้เข้าแล้วงวดที่แล้วงวดนี้ก็เข้าอีกก็จะเข้าติดกัน 3-4 งวดอีกเหมือนเดิม ถ้าได้เข้าสักงวดแล้วนะของปู่
ครับ
พอชุดนี้พี่บ่าวบอกว่าขอเป็นพิเศษนะครับผม
โอ้
เอาไว้แต่ก็จะได้ทำถนนทางขึ้นวัดปู่ได้เสร็จนะครับผม
โอ้ได้ชุดพิเศษเนาะพี่บ่าว กับพี่น้อง FC ก็พิจารณาเบิ่งนะครับ
ครับผม
พิจารณาดู
ชอบก็ตามขัดก็ผ่านนะครับผมเสนอเป็นแค่แนวทางปู่วัดสายป่าชุดพิเศษนะครับผม
เป็นชุดพิเศษ แล้วก็มี
ชุดทำถนนขึ้นวัด
ใช่ชุดทำถนนขึ้นวัด
แล้วก็มีเลขมักเลขชอบของพี่บ่าวอีกนำ
ใช่ พี่บ่าวก็ เล่นตามในนี้หมดนะครับผมแต่ที่พี่บ่าวเน้นก็เน้น462 62 40แล้วก็45
วันนี้ พี่บ่าวกับเจ๊ดำมีจุงงัวไป บ่ครับ
พอจะวัน
มีแต่เสียวขึ้น
ว่า
ที่เอาขึ้น
<laughs> จุงเบิดแล้วมีแต่เสียวขึ้น
บ่โอ้ วันนี้ขอแก้มือว่ะ
แมนเดียวขึ้น
ครับ
เพราะว่าแล้วเจดำถูกแต่พี่บ่าวไม่ถูก
ได้ชุด ถึงแต่เจ๊ดำผู้เดียว
พี่บ่าวซื้อแต่41เนาะ
พี่บ่าวจะเอาคืนงวดนี้
ใช่ครับผม
พวกงัวใส่เลย
จุงงัวใส่
ตูดบ่มีตูดเหรอ
มัน มา
งวดนี้สิไปซื้อ
งวดนี้สิซื้อขึ้น
ครับ
เอองวดนี้สิซื้อขึ้น
เอา ตัวเลขเลยไหมครับผม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
เออ
ยังมาได้เวลา
เอาย้ำตัวเลขอีกนะครับ
ครับ
มันมี462กลับหัวก็เป็น492ตัดออกมาก็46 62 42 49 92 45ตัวกันแล้วก็ล่าง40ครับผม
ล่างเม็ดเดียว
ล่างเม็ดเดียว40กลับเอานะครับผมพี่บ่าวไม่กลับถ้ากลับมันจะเยอะ
ครับ
แต่ถ้าไม่กลับตับแตก
ใช่ไม่กลับตับแตกย้ำเสมอนะครับผม
ย้ำตลอด
ชอบ ก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม
สำหรับแนวทางปู่วัดสายป่า
ใช่ปู่วัดสายป่ากลับมาแล้วงวดที่แล้วก็61มีคนถูกนะครับผมที่เขาตามอยู่
เพราะว่าแกให้เป็นปัญหามา
ใช่
วัดสาย
ปู่ให้ปัญหามาว่าไง
ชายสวย
แค่นั้น
ใช่ชายสวยก็614กับ261พี่บ่าวซื้อใช่
รถที่บ่าว ทะเบียนรถที่บ่าว
ใช่
ย้ำที่61
แล้วพี่บ่าว
เนาะ บ่อยๆ
ไปซื้อแต่14นะ61ไม่ซื้อ แต่วันนั้นก็บอกอยู่นะ61ตัดให้อยู่แต่ไม่ได้เขียน มันเลยไม่ดังนะครับผม
ครับ
เอางวดนี้ตามงวดนี้ดีกว่า
วันนี้เขียนลงกระดาษให้โชว์ให้เรียบร้อย
เออ
มันนั่นตองมันโพด
ดังแน่วันนี้
เออ
พี่บ่าวไปจัดหนักไหมไปครับ
จัดแล้วครับผม
ฝันดีป่ะครับ
ส่วนมากไปฝันนะครับกลับ ช่วงนี้ ตื่นก็ดึกนอน
เดินทางไกลด้วย
ใช่ไปเอาผลไม้
ได้บ่ได้ฝัน
ครับผม
ครับ เป็นแนวทาง วัดสายป่า
ปู่วัดสายป่านะครับ
วัดเพิ่นอยู่ไกลจากนี่บ่พี่บ่าว
วัดอยู่น้ำโสม
น้ำโสม้
โอ ไกลอยู่เด้เนาะ
ไกลอยู่
ครับ
มางวดนี้ล่ะสิพาขึ้นไป
ถ้ามาวัดนี้แตกเดี๋ยวที่พาไปนะครับผม
เออไปผู้ใดบ่เสียก็ไป
เอาปังๆเนาะ
เดี๋ยวจะหาว่าอุปโลกขึ้น
เอาให้เขา
ไปเบิ่งน้ำกัน
มา
แมน
ไปเบิ่งน้ำกันเพราะอยากเอกประกอบกันคน
ไปเบิ่งน้ำกันทาง
เอาขอดูตัวเลขหน่อย
เม่น
เอา
พี่บ่าว
นี่นะครับผม
นี่ตัวตนแท้เนาะปูวัดสายปลานี่
มีตัวตนมาเนาะ
มีตัว
ครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอ แคปเลยนะครับ
คันเลขว่าเขาสิพาไปหยังเลขเขาก็สิพาทุกเจ้าไป
กับ6เป็น9กับ9เป็น6มันก็เลยหลายตัวขึ้นแน่เนาะพี่บ่าว
ครับผม
ครับ คือ น้องพิจารณา
นี่นะครับผมปู่วัดสายป่า
ล่างเม็ดเดียว
รางเม็ดเดียวเหมือนเดิม
ล่าง40
40
40เม็ดเดียวล่าง
เบอร์โทรไม่ลงนะครับผมเบอร์โทร
โจลง
ไม่ค่อยมีเวลารับเท่าไหร่
ใช่เพราะขายของนอน
ตัวนี้
นอนดึกด้วย
ตัวเน้นตัวหนักตัววงกลม
ตื่นดึก ตัวเน้น ตัวหนักตัววงกลมนะครับผม ตัวเน้น มี1 2 3 4มี4หางตัวเน้น
เอาแคปหน้าจอครับพี่
ค่ะ
ใช่
น้อง
แคปหน้าจอ
เก็บหน้าจอนะครับผมใครเห็นแล้ว
โอเคครับ
ปู่วัดสายป่านะครับผม